ก็ขออนุโมทนาบุญนะขออนุโมทนาบุญ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ตรงนั้นติดผมนะ
มี ท่านมี
ปิดกลมเลยครับ
เกะกะ
ตรงไหนครับ
เนี่ย
ท่านมีความเชี่ยวชาญโยม
เออ มัน
อย่างในงาน
มันมันเป็นตัวชาร์จแบตชาร์จอะไร
ทำขวัญนาคก็ได้
เอ่อติดผมนี่ครับ
ทำขวัญนาคก็ได้
ครับคุณวันชัยครับวันนี้ผมมาตัดผมให้คุณพ่อนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเอาไปเล่น TikTok ก็ได้นะครับขอบคุณครับชาวเน็ตครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ
ใช่ใช่ใช่
ตัดเหมือนเดิมเนาะอาเนาะ
เหมือนเดิมนะ
เพราะความกตัญญูกตเวทีของสายโลหิตนะและก็สี่เพราะความ
เองว่านี่ยาวกว่าทุกที่
อาลัยของหมู่ญาติมิตร
มัวแต่ยาวมันไม่คือเนาะ
หมู่ญาติมิตร
อืม
นะครับดูวิธีตัดของช่างอ้อนนี่ใช้เบอร์สองนะครับสวมปรับวันลงสูงสุด
ญาติมิตรเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายของเรานี่แหละ นะ
สวยก็มากมาก
ญาติมิตร
ครับผม
เออ อย่างที่ว่าเราได้ฟังเทศบ่อย ถึงเป็นชาติเป็นเชื้อ ถ้าไม่มีความเอื้อเฟื้อมันเหมือนกับเนื้อในป่า
บ้านอยู่ตรงไหนอะหลังไหนอะ
ถึงแม้เป็นชาติใจเชื้อ
พลิกกันนี่เลยครับ
นี่
ลอง
ถ้ามีความเอื้อเฟื้อก็เหมือนกับเนื้อ
มานิดมานิด
มาหานิดครับติดกันเนี่ยครับ
อาตมา นะเป็นญาติ
โอ้ยนิดปากเบี้ยวอ่ะ
ครับนิดปากเบียวนอนไปโรงพยาบาลบาง
ในทางธรรมเป็นญาติธรรม
วันอังคารโน่นเขา
อืม
ที่ว่าจะมาถามญาติเป็นเนื้อใดว่า
บอกว่าไปวันพุธพฤหัสที่แล้วนู่น
อืม
โอ้ยก็จักแต่ตอน
ทีนี้กลับมาก็เลย มานอนอยู่บ้านก็บอกว่าไปโรงพยาบาลก็เลยขออยู่โรงพยาบาล
ที่คิดอยู่นี่แหละ นะ นี่ก็คือ
ขออยู่นอนโรงพยาบาลมันสบายดีอยู่
ความอาลัยของหมู่ญาติมิตรคิดถึงท่าน ท่านโยมพ่อชนิด
นอนโรงพยาบาลก็ตาย
ร่มทุกข์เป็นที่รักของชุมชนเป็นที่รักของ
เอาใครมาเกเกตัดผมสั้นๆหัวเสยๆหน่อย
ญาติญาติเพราะท่านเป็น
คนไหนครับ
หัวแอลเนี่ย
ตามที่ทราบข่าวแล้วไม่ไม่ได้ก่อปัญหาอะไร
อืม
นะ ไม่ได้ไปทะเลาะวิวาทใครใหญ่วะ
เหนียว เขาหุงเขากระถาอยู่ตรงนั้น
อืม
มาจากบ้านปราจีนบุรีมาจากกบินบุรีมาจากกรุงเทพพวกอิลิพวกสโลพวก
เป็นที่รักของ ชาวบ้านของเรา นี่คือ
ที่ว่าเขามาทำงานตานิด
อืม
อาจจะมีคำถามว่า
เขาเลยมาหุงเขากระถาอยู่นะ
จัดงานศพอย่างสมเกียรติทำไมหนึ่งเพราะความดีของผู้ตาย
ก็ชี้ไปโน่น
เขาชี้ให้ไปนู่นแล้วพองานมันอยู่นู่นแต่ร้านตัดผมมันอยู่นี่
เพราะความดีของผู้ตายความดีกับลูกกับหลานกับชุมชน กับญาติพี่น้อง นะ เออมันเป็นธรรมดานะโยมมันผิดพลาดกันบ้างมาขอขมากันบอกกล่าวเล่าแจ้งกันจุดธูป
แล้วถอดฟันเบอร์สอง พูดอะไรก็ได้
เออใช่ใช่
เพื่อให้ชาวเน็ตได้รับรู้
ไปมองไหน
เป็นช่างตัดผมสมัยโบราณดึกดำบรรพ์เนาะ
เออ จะกลัวทางไหนก็ได้ไปหรอก
สมัยใช้ใช้แบตเตอเลี่ยนมือเนาะตาเนาะ
ไปหมด โดนถามไปเนาะ
ใช่
สมัยนั้นตัดยากไหม
บางคน
ผมมันก็ยาก
ทั้งปีทั้งชาติไม่เคยวัดเขาก็ถามไป
แต่ว่าตอนฝึกน่ะตอนฝึกอ่ะ
ถึงเวลา
ฝึกมันก็ยากเหมือนกัน บางทีมันทัดผม
นี่ก็
ครับ
ไปสู่สุคติโยมนะไปปรโลกข้างหน้า
เป็นช่างเมื่อสมัย ตอนพศ ที่เท่าไหร่นะตอนนั้น
เดินทางอีกยาวไกลโยม
ห้าร้อยห้า
หืม
ห้าร้อยห้า
ตราบใดก็ยังเป็น
ครับ
สามัญชน
ที่ฝึกเริ่มต้นมาตั้งแต่สองพันห้าร้อย
เป็นธรรมดาเป็นประชาชนไม่ต่ำกว่าโสดาบันเนี่ย
ครับ
ไม่ไม่ถึง
ยังกลับมาเกิดอีกเจ็ดชาติ
ไม่ถึงห้าร้อยก็
สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เนาะ
สกทา
เก้าสิบเจ็ด
ที่ฝึก
อนาคาเมื่อไหร่อนาคามีเมื่อไหร่
ปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดได้ฝึกช่างตัดผมรุ่นสมัยมือปัตเตอร์เลียนมือโบราณเนาะ
ไม่เหมือนกับมันอีกแล้ว อนาคามี
ใช่
นะ
ขนาดในเมืองยังไม่มีปัตเตอร์เลียนไฟเลย
ถ้าใครบอกว่าอนาคามีกลับมาเกิด
ครับปัตเตอร์เลียนไฟฟ้ายังไม่มีสมัยนั้น
ผิด ผิด
ยังไม่มี
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเก้าสิบเจ็ดนี่
ตำราผิดพระไตรปิฎก ไม่มีอนาคามีไม่กลับมาเกิดแล้ว
พอเก้าเจ็ด
ครับ
อรหันต์พระอรหันตผลต้องพูด
ได้ไปฝึกตัวเองหรือว่าได้ไปฝึกกับอาจารย์
ไปก็ไปไหนก็ไม่ทราบ
ไป
เราเป็นคนธรรมดาเราไม่ทราบ
ไปดูไปคุยกับช่างในร้านน่ะ
คาดเดา
ครับ
ช่างในร้านที่รู้จักคุ้นเคยกันดีอ่ะ
เหมือนกับ เราดับเทียน
เขาก็
ไฟเทียนเปลว
เขา
จำ
เทียนหายไปไหน
แนะนำ มาดูแบบอย่างเขาแล้วเขาไปซื้อ
ครับ
เปลวเทียนเราดับปุ๊บเปลวเทียนหายไปไหนแสงสว่างหาย
ซื้อซื้อมาแล้วซื้อมาให้เขาดู
ครับ
ไปไหนถามหาทำไม
วิธีใช้ไปนั่งดูเขา ไปนั่งดูเขา
ใช่ไหมนี่ไปถามหากันทำไม
ทีละครึ่งวันแหละ
รู้รู้เทียนจะตอบได้ไง
นั่งดูช่างสมัยนั้นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดนะเนาะ
แสงสว่างหายไปไหนหรอ
อืม
ตอนนั้นตาก็อายุประมาณยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองอยู่เนาะ
โอ้ยไม่รู้จัก นั่นแหละยอมพระอรหันต์เนี่ย
ยังไม่ถึง
ท่านปรินิพพานแล้วท่านไปไหนโอ้ยไม่รู้จักน้ำเปิดเลย
ยังไม่ถึงเนาะ
อายุสิบ สิบหกสิบเจ็ด
นะ
อ่า
นะ
สมัยนั้นเขาเรียกวิชาวิชาลักจำเนาะ
เขาเรียกว่าปัญหาอจินไตย ปัญหาอจินไตย
ใช่
ตัวอาจารย์ก็บอกแต่แค่วิธีซื้อปัตเตอร์เลียนซื้อ
อยากจะโสกันหรือจะตอบปัญหาอจิน
เออ
อุปกรณ์ตัดแค่นั้นน่ะ
อืม
เออปัญหาอจินไตย
เขาให้ ที่แรกเขาให้ไปเรียนก่อนแหละแต่
ครับ
วิสัยของพระโพของพระพุทธเจ้าวิสัยของ
แต่ไม่ได้รับอนุญาตนะ
ครับ
พระพุทธเจ้าวิสัย
พ่อไม่ยอมส่งเสริมสักอย่าง
วิสัยวิสัยก็ได้
ครับ
เราคาดไม่ได้คาดไว้
กูไม่อยากให้เป็นนะว่าไง
เขาอยากให้เป็นช่างสมัยนั้นเนาะ
สี่เรื่อง
อืม
สองวิสัยของผู้ได้ฌาน
คือสมัยนั้นปัตเตอร์เลียนเนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้เนาะตาเนาะ
ได้ฌาน สี่ได้ฌานแปด
นี่เนาะ
โอ้ยไม่
เออใช่
ทำได้งั้น
อย่างนี้เนาะแต่มันมีสปริงนะครับ
เออ
อธิบายยาก
นี่ชาวเน็ตครับ
มีสปริง
อันนี้มันเป็นวัสดุโบราณนะครับเนี่ยของ
แล้วก็
เออ
ที่สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดในเวลาตัดเขาทำอย่างนี้
กรรมวิบากโยม กรรมของใคร
เออ
นะครับเนี่ย
ของมัน
กึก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 เนี่ยเขาทำอย่างนี้
เออกับบ้านกับบ้านก็มีอยู่ เออ
นะ
ครับเพราะฉะนั้นชาวคนรุ่นใหม่ๆเห็นคนโบราณตัดผมเนี่ยมันยากลำบากขนาดไหนนี่เนาะ
โยมก็เรียวไผ่ก็กอไผ่ก็เคยเห็นกอไผ่ไหม กอไผ่ใหญ่กอไผ่เล็กก็ตาม
ปัตเตอร์เลียนไฟฟ้าไม่มีอะไรไม่มีแล้วก็ขันน็อตหมุนอย่างนี้
เรียวมันตอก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 กัน นับไม่ถ้วน
อืม
คลายน็อตออกอย่างนี้แล้วก็ทำกรรไกรหนีบแก๊บ
ไม่ไหวนับไม่ไหว
อืม
แก๊บมีสปริงตัวกลางตัวหนึ่ง
ก็หลายแต่
อืมใช่
มันซับซ้อนขนาดนั้นโยมวิบากกรรมของใครของใคร
แล้วก็ตัดอย่างนี้แก๊บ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 เนี่ยดูผมทำให้ดูนะครับชาว
นะ
อืม
เน็ตครับ
ตอบไม่ได้
สมัยสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด
ยกเว้นพระพุทธเจ้า
สมัยนี้สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
พระพุทธเจ้าท่านทรง รู้หมด พระอรหันต์โมคคัลลานะสารีบุตร
ครับตัดง่ายมาก
เจ็ด
ไถเลย
โมคคัลลานะนี่ท่าน
เจ็ดสิบปีเลยเนาะ
เจ็ดสิบกว่าปีที่ผ่านมา
สามารถนับเล็บศพได้แล้วกัน
สมัยนั้นใครนะเป็นรัฐบาลให้ตา
หัว โยนเลย อ่าก็เดินทางตอบแล้ว
จอมพลป
จอมพลปพิบูลสงครามเนาะ
นะ นั่นคือ
ครับ
วิสัยของพระอรหันต์
นี่แหละครับคือสมัย
วิสัยและนิสัยก็ได้
ช่างสมัยจอมพลปพิบูลสงครามเนี่ยคนรุ่นนี้แต่ทหารเกณฑ์นี่ทรงมหาดไทยก็ยังมีอยู่ตอนนั้นน่ะเนาะ
อ่ามันสุดที่จะคาดเดา พวกเรา คาดเดาไม่ถูก อ่าแล้วเรื่องที่สี่ก็คือเรื่องโลกอจินไตย
เขาเรียกทรง ทรงบางระจันเนี่ยเนาะ
โลกะโลกโลกอจินไตยการเกิดของโลกโลกกกนิยม
หรือก่อนนั้นอีกหรือหลังนั้นอีก
มันเกิดมาจังไดวะเนี่ยโอ้ยจักแล้ว <laughs> มันเกิดมาจากปากไดอยู่โอ้ย ตอบไม่ได้
รุ่นนี้มันตัดง่ายเนี่ยรุ่นนี้ไม่ต้องใช้สายนี่ไร้สายเลยปีหกเจ็ด
อย่าไป อย่าไปเถียงกันมากอย่าไปคุยกันมาก เออ
สองสี่เก้าเจ็ดกับสองสี่ห้าร้อยหกสิบ
พระเจ้าทรงทรงบอกว่า
เอา
เจ็ด
มีจิตที่เป็นบ้าได้
พี่ชายมหานิตมีอยู่คนเดียวใช่ไหม
ปัญหาอจินไตยสี่ข้อ
ตายแล้วทิศลาด
เออทิศลาดก็
นะนะ
ครับชื่อชื่อลุงคุณลุงลาด
ปัญหาอจินไตยสี่ข้อ
แต่
อาโยม
สนิทกันดีกับลุงลาด
รีบทยอยทยอยมานี่
ก็คนก็ถ้าอยู่ก็จะเป็นเกยกันหมดแล้ว
สองโมงสี่สิบเจ็ดนาที
รุ่นรุ่นกันนะ
รุ่นเดียวกันนะเขา
อีกสักหน่อย
อืม
รุ่นพี่เรา
อีกสักครู่
รุ่นพี่ก็ไม่กี่ปีแล้วเนาะ
พระเดชพระคุณท่านก็จะเข้ามาแล้ว
รุ่นพี่ปีหนึ่ง
อืม
มาแสดงธรรม หาที่นั่งเหมาะๆมีเก้าอี้ให้นั่ง
ทิศลาดที่ยันนะ
ฟังเทศน์ฟังธรรมได้บุญด้วยได้
ครับ
มาปีเขาสึกจากบวช
กุศลด้วยได้ความฉลาด
ครับ
ได้ความฉลาด
เราอายุยี่สิบปี
สุโสสุ
ครับ
เขาบวชสึกแล้วไหมล่ะ
โสตังละพเตปัญญัง
ครับ
ฟังไปดีย่อมเกิดปัญญาโยม ฟังเยอะๆเป็นสุตตปัญญาสุตตมยปัญญา ฟังบ่อยๆเจริญพร ฟังไปโน่นก็ได้ฟังไปนี่ก็ได้ฟัง จำบ่ได้จังไงวะ <laughs> พระกรก็ได้เทศฟังเจ้าคุณก็เทศแล้วก็ฟัง
โกนหนวดหาหกที่
ครับ
พระมหาเทศแล้วก็ฟัง
ทุกที่โกนหนวดสาม
ครับ
พระอธิการเทศเราก็ฟัง พระธรรมดาเทศก็ฟัง
ครับตอนนี้เสร็จแล้วครับนี่เขาเรียกว่ารองทรงกระเทินครับรองทรงไกลๆครับขอบคุณครับชาวเน็ตครับ
ฟังพอแจก ได้กำไร นั่งเฉยๆนั่งฟังเฉยๆ ลำบากตรงไหน
สวัสดีครับ
อะไรเดี๋ยวพอไป เรานั่งฟังเฉยๆลำบากตรงไหนวะ
ขอบคุณมากครับนี่เสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ ดูหน้าด้านหน้าด้านหลังด้านข้างตรงนี้เป็นขอบแล้วก็เอาหวีใหญ่เก็บซ้ำอีกทีหนึ่งดูดูด้านหลังนะครับ
ตั้งใจฟัง ต้องตั้งหูฟัง
ให้ดูจนรอบเลยครับปืด
เกิดปัญญาได้ ฟังเป็นสุตตะไม่ใช่ปัญญา
ปืด ปืดนี่ครับเขาเรียกรองทรงสูงกระเทินเขาเรียกชื่อทรง
ปัญญาไว้ทำอะไร มันจิตใจสว่างเลย
ถ้าว่าภาษาก่อนก็ทรง
สว่างจิตใจเราเนี่ยแหละเกิดปัญญา
เขาเรียกหวีรองหนาหวีรองบางนั่นแหละครับ
จากการฟัง
ครับนี่คนนำมาครับก็นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่นี่
โสตมยปัญญาภาวนามยปัญญา
ขอสัมภาษณ์จริงๆเถอะครับเป็นช่างศิลป์นี่มันลำบากไหมครับ
ตาภาวนาปัญญา
อ๋อ ลำบากเหมือนกันเลยครับ
ตา
ลำบากตอนที่ศึกษาตอนที่เล่าเรียนนี่ยากมากเลยเนาะ
ภาวนาก็ เกิดปัญญาใจเป็นแสงสว่างในโล็กเป็นคนที่มีแสงสว่างในโลกเป็นคนที่ไม่มืดบอดเออเป็นคนมีปัญญาว่า
ครับมันก็เขาก สอนไอ เขาเรียกทักษะให้มัน มีความ ไอ แม่นยำในการสร้างงาน
เออ
ครับผม
คนดีกึ๋นว่า
ทีนี้พวกพวกงานศิลปะทั้งหมดนี่
ภาษาคนดีที่ต้อง
ทำได้หมดทุกชนิดเลยเนาะ
มีปัญญา
อายุตอนนี้ก็ประมาณ
ปัญญาทางธรรมเนี่ยรู้ใจ
อ๋อตอนนี้ ห้าห้าสิบแปด
จิตใจ
ห้าสิบแปดตอนเรียนช่างศิลป์อายุเท่าไหร่
เข้าใจธรรมะเข้าใจสัจธรรม
อ๋อยี่สิบกว่าๆแล้วครับ
โอ้ผ่านประสบการณ์มาแล้วมากมายขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โยมพอมีเวลาเนาะ มีเวลาช่วงหลังฟังเทศ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดี